สวัสดีครับ ผมชื่อ Manop Thanyacharoen นะครับ เป็นนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการนะครับรับผิดชอบตำบลเขาพระและตำบลปากน้ำนะครับ วันนี้เรามาที่ตำบลปากน้ำนะครับ เพื่อมาเที่ยวมาชมมาชิมนะครับ อินทผลัมของสวนลุงหนามนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่หมู่หกตำบลปากน้ำอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เดี๋ยวไปทำความรู้จักกับเจ้าของสวนดีกว่าครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมสนามอยู่ศรีครับ เป็นเกษตรกรปราดเปรื่อง ตำบลปากน้ำอำเภอเดิมบางนางบวชนี้จะมาพาชมสวนครับเชิญได้เลยครับเชิญข้างในได้เลยครับ ครับ เริ่มต้นที่สวนเมื่อสมัย สิบ ปีที่แล้วก็จะมีพันธุ์อินทผลัมบาฮีเหลืองครับ พันธุ์นี้ครับ ที่ปลูกเมื่อ สิบ ปีที่แล้วครับ มีสาย ส่วนมากจะมีสายพันธุ์เดียวครับ ต่อมาเมื่อ ห้าหก ปีที่ผ่านมาและที่ผมเริ่มปลูกนี่ก็ อาจจะมีแลบ ของต่างประเทศพวก ดี พี ดี เขา วิจัยแล้วก็ ผสมพันธุ์ใหม่ๆออกมาหลากหลายสายพันธุ์ ก็ลองเอามาปลูก เพิ่มอีก หลายๆสายพันธุ์จากพันธุ์เดิมบาฮีเหลืองครับ ก็จะมีพันธุ์บาฮีแดงครับ บาฮีแดงครับ รหัสหนึ่งสามหกครับ น้องใหม่ของสวนครับ เพิ่งออกผลผลิตปีที่สองครับ ปีนี้ลูกสมบูรณ์ดีมากครับ แล้วก็ทนมาก เรื่องฝนเรื่องลูกแตกลูกร่วง หน้าฝนเขาไม่ค่อยมีร่วงครับ ลูกใหญ่มากครับ บาฮีแดงหนึ่งสามหก รสชาติหวานกรอบ ไม่แพ้โคเรซี่เหมือนกันครับ ครับนี่ครับสายพันธุ์หลักของสวนเราโคเรซี่ครับ สีแดงครับ สีแดง ข้อดีของเขาก็เขาเป็นทวายครับ มีหลายรุ่น ถ้าเปรียบมะม่วงก็เหมือนโชคอนันต์ครับ มีหลากหลายรุ่น ครับข้างบนเนี่ยยังมีตัดออกมา ครับให้ผสม ถึงถ้าเราผสม เก็บรุ่นนี้หมดแล้ว ก็จะมีรุ่นนี้สำรอง แต่ว่ามีให้ชิมกันทั้งปีครับ ข้อดีของเขาครับโคเนซี่ครับ ครับอีกหนึ่งสายพันธุ์ครับเบลมครับ สีโอรสครับ เมื่อลูกเขาแก่เต็มที่ เบลมนี่ผิวจะบางหวานกรอบ ถ้าบางคนกินสีแดงไปแล้วมากินสีโอรสก็อาจจะไม่กลับไป รับทานสีแดง ข้อดี เบลมครับ สีจะออกโอรส แต่เขาจะดูแลยากหน่อยครับ จะผิวบางเมื่อไม่ชอบฝน ความชื้น เขาจะแตกร่วง ต้องคอยมากวนตัดเรื่อยๆครับเนี่ย กวนให้ร่วง ถ้าปล่อยเขาคาไว้ก็จะเปิดเกิด ก่อให้เกิดราดำ ในจันได้ เปรมครับ อีกหนึ่งสายพันธุ์ครับฮัสซาวีครับ สีเหลืองลูกยาว ความอร่อยของเขาจะอยู่ที่ตอนเขาสุกครึ่งลูกจะหวานมาก กรอบสุกครึ่งลูก ฮัสซาวีครับฮัสซาวี ผิวอาจจะไม่สวยหน่อยปีนี้รอถุงมาช้าหน่อยเลยผิวไม่สวยแต่รสชาติได้ครับ ครับครับอีกหนึ่งสายพันธุ์ครับพันธุ์นี้จะเป็นพันธุ์ทานสุกครับ อาบูบาเดียครับ เกือบจะเป็นลูกปิงปองแล้วครับหรือลูกป๊อป พันธุ์นี้ต้องสุกอย่างเดียวครับ เนื้อเยอะ หวานมากแต่ต้องทานสุก เอกของเขาเอกลักษณ์ของเขาก็คือว่าลูกใหญ่ ลูกใหญ่มาก ให้เนื้อเยอะ พอจะทานสุกถ้าเหลือจากทานสุกก็ทำน้ำทำน้ำอินทผลัมได้ครับ ครับอีกหนึ่งสายพันธุ์ครับ มณีดำครับ ต้นนี้ก็ทานสุกครับเมื่อสามปีที่แล้วนายอำเภอเดิมบางก็ มาชิมมาถ่ายรูปเช็คอินต้นนี้ครับ มณีดำครับ ไฮไลท์ของสวนครับ จี ทู ครับหนึ่งเดียวในสวน ต้นแพงมาก ซื้อมาเมื่อสี่ปีแล้วสามหมื่นต้น แต่ถามว่าดีไหมดีครับดี แต่พูดถึงว่าทำเชิงพาณิชย์ไม่ได้ครับ มันติดน้อยครับผสม ผสมติดยาก แต่ติดมาก็คุ้มครับมันก็ได้ลูกใหญ่ครับดูลูกครับ แต่พูดถึงว่าถ้าทำเชิงพาณิชย์สู้พวกบาฮีเหลืองไม่ได้ ราคาสามหมื่นไปซื้อต้นสามพันได้สิบต้น มาขายแล้วแพ้สิบต้นต้นเดียวสู้ไม่ได้ ไม่ดีตรงนี้ครับ ดีที่ว่าเราไม่ติดสวน ไว้โชว์ลูกค้า ครับ จี ทู ครับเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆครับอินทผลัมครับ เขาเป็นพืชที่ว่า เขาออกจันมา จันของเขาเนี่ยจะมีเกสรตัวผู้ตัวเมียไม่ไม่อยู่รวมกันในจันเดียวครับเขาจะแยกกัน เราต้องนำเกสรตัวผู้มาผสมให้กับของตัวเมีย จะไม่เหมือนมะพร้าวครับเพราะมะพร้าวจะมีเกสรตัวผู้ตัวเมียรวมอยู่ใน ช่อเดียวกัน ตรงนี้ต้องช่วยเขาผสม ถ้าไม่ผสมให้เขาก็ ก็จะไม่ติดครับจะไม่ได้ผลจะเป็นกระเทยแล้วก็ลูกร่วง ต่อไป ต้องผสมให้เขาครับ ผสมแล้วก็ประมาณ หนึ่งเดือนหรือสี่สิบห้าวันก็ มาเริ่ม แต่งลูกเด็ดออกให้เขาเหลือน้อย แล้วก็ ทำการห่อถุงแบบนี้ครับ จดวันที่ไว้วันผสม แล้วก็นับไว้หนึ่งร้อยห้าสิบวัน ลูกเขาก็จะเป็นแบบนี้ ที่เขียนวันที่ไว้เพื่อจะได้รู้ว่าจันนี้ครบหนึ่งร้อยห้าสิบวันแล้ว เพราะเดี๋ยวเราต้องคุ้มเขา จะได้รู้ว่า จันนี้ความแก่ก็ได้แล้วเราก็ได้ตัดก่อน เพื่อความสะดวกในการเช็ค นี่ครับ หน่อพันธุ์ของเราที่ชำมาจากต้นแม่เขา ชำปีกว่าแล้วครับมาลงปีนี้ปีหน้าก็ได้ชิมเลยครับครับก็เชิญชวน พ่อแม่พี่น้องครับใน เขตเดิมบางหรือพื้นที่ใกล้เคียงต้นเดือนหน้าครับเชิญมา ชมมาชิม อินทผลัมหลากหลายสายพันธุ์ มีทั้งหมดสิบสองสายพันธุ์ หรือจะมา ขอเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆยินดีครับ